นี่เป็น lobster กุ้งมังกร กุ้งมังกร โอ้ มีแต่อร่อยอร่อย อันนี้เป็นฮามูคาสิโนฮามูคาสิโน Hotel อ่า Hotel Buffet ปูนึ่งมะนาว ปูนึ่งมะนาว ปูนึ่งมะนาวเนาะ อุ้ยแซ่บๆเด้ มีแต่แนวแซ่บๆโอ้ย ที่มาอันนี้ก็ปูคือกันนี่ พี่น้องค่าปูใหญ่ๆหมดเลย อันนี้มันปลา อันนี้ก็เป็น lobster ทอด มีแต่แซ่บๆ กดติดตามให้สะออนแซบเด้อแซ่บๆหมด Easy ก่อนบ่ลูกมื้อนี้ birthday Kristen ป้าทิพย์เลี้ยง buffet <laughs> That one looks really good too. <laughs> ตอนชีสคือว่าอีแซบแท้เนี่ย หรือว่า tofu
Oh no, it's um you you eat it together, the tomato กับ cheese.
โอ้ก็ยังว่าชีสโอ้โอเค Wow, looks so good. ดันเน่อันนั้น daddy เอาไปเมื่อกี้นี่เนาะ Yummy, yummy. But only one kind of soup. Yeah, let's try. And what he has over there, pasta. Oh, I think I want โทรศัพท์ค่อยคือฮ้อนแท้เนาะมาทางนี้เป็น dessert พี่น้อง ของหวานคุณโอ้ taro cake taro cake taro แปลว่าหยังเผือก อืม What's in here? โอ้ยบ่ฮู้มันเอิ้นหยังเพราะเราบ่มัก dessert อืม อันนี้มันพวก snack พวกแกมเหล้าแกมเบียร์พี่น้องแม่นบ่เด้ลูก อันนั้นเอาบ่ twenty-one now. ลูกสาวได้ twenty-one today. Happy birthday. <laughs> ลูกสาว twenty-one today.